ปกติเรามักจะไม่ค่อยได้เห็นเรื่องของการสวนแนวคิดระหว่างภาคเอกชนขนาดใหญ่ซึ่งกลุ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศไทยถึงประมาณ 50% ขึ้นไปออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลแล้วแล้วก็ไม่อดทนอีกต่อไปแล้วสำหรับการทุ่มเงินไปใช้จ่ายในลักษณะที่ไม่ได้ซื้อวัคซีนนะครับร่วมคุยกับบัญชาโดย มาดูเรื่องของประเด็นที่2กันนะครับและนี่เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เหลือเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าปกติเรามักจะไม่ค่อยได้เห็นเรื่องของการสวนแนวคิดระหว่างภาคเอกชนขนาดใหญ่ซึ่งกลุ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศไทยถึงประมาณ 50% ขึ้นไปออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลแล้วแล้วก็ไม่อดทนอีกต่อไปแล้วสำหรับการทุ่มเงินไปใช้จ่ายในลักษณะที่ไม่ได้ซื้อวัคซีนนะครับ เรื่องนี้คุณสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับแกก็ได้เป็นประธานของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยมาหลายรอบเหมือนกันแล้วก็ปัจจุบันก็ยังเป็นคุณสุพันธ์อยู่นะครับซึ่งคุณสุพันธ์มงคลสุธีนอกจากเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันซึ่งก็มีหอการค้าไทยด้วยมีสมาคมธนาคารไทยด้วยคุณสุพันธ์พูดถึงเรื่องนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเอกชนเนี่ยคงจะรู้สึกว่าอดรนทนต่อไปกับสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 ในประเทศไทยที่มีตัวเลขของการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างชนิดต่อวันก็แรง ต่อทั้งสัปดาห์7วันเทียบ7วันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ก็แรงเทียบอันดับก็แรงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองทำให้คุณสุพันธ์มงคลสุธีในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ การหาวัคซีนกับการกระจายวัคซีนเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมากกว่ามาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการนำเงินไปแจกให้กับกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มที่ตอนนี้กำลังบอกว่าต้องเข้าไปเยียวยาด้วยซ้ำไปนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ การจัดลำดับความสำคัญของภาคเอกชนในมุมมองของประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแกบอกเลยครับว่าตอนนี้มันต้องไปทลายข้อจำกัดทั้งแง่ความเชื่อมั่นการนำเข้าวัคซีนทางเลือกสิ่งสำคัญลำดับแรกเลยคือตอนนี้รัฐบาลจะต้องจัดหาวัคซีนเข้ามาเพิ่มเติมให้กับประชาชนได้ฉีดอย่างครบถ้วนนะครับเอกชนตอนนี้เขาบอกว่า ไอ้การที่มานั่งตั้งเป้า 70% เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนทั้งประเทศอย่างที่บอกไปตอนนี้ถ้าเราตีประชาชนทั้งประเทศ70ล้านเนี่ยเท่ากับว่ารัฐบาลต้องฉีดให้กับประชาชนทั้งประเทศให้ได้ 49-50 ล้านคนภายในระยะเวลา สิ้นปีนี้ครับแล้วทำได้หรือไม่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ เอกชนมองเป้าหมายการฉีด 70% ของจำนวนประชากรทั้งประเทศเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยนะครับแต่สถานการณ์แบบนี้บอกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้สิ้นปีเนี่ยมันดูจะช้าและล่าช้าออกไปแล้วโอ้โห <laughs> นี่คือ ระดับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพูดถึงเรื่องนี้เลยนะฮะและสิ่งที่เป็นจุดที่บอกว่าเอกชนไม่ทนอีกแล้วหรือสุดจะเหลือทนแล้วคืออะไรฮะสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ขณะนี้คือการแจกเงินก่อนเช่นโครงการคนละครึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะซึ่งแจกประมาณ 5,000 ถึง 7,000 บาทต่อคนนั้น คุณสุพันธ์มงคลสุธีเนี่ยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าควรจะนำไปซื้อวัคซีนแทนดีกว่านะครับเพราะวัคซีนราคาไม่เกิน 2,000 บาทต่อคน นะคนนึงก็ฉีด2โดสเนี่ยนะครับวัคซีนเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาทต่อคนซึ่งถูกกว่าการใช้เงินตรงเนี้ย ไปในโครงการที่พูดมาเมื่อสักครู่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไปปลดล็อกการจัดหาวัคซีนทางเลือกนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีมติครม.ในส่วนของวัคซีนที่รัฐบาลเขาทำนะท่านผู้ชมต้องแยกให้ออกนะฮะวัคซีนทางเลือกตอนนี้เนี่ยที่จะต้องซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เห็นยี่ห้อเด่นๆตัวเดียวตอนนี้ก็คืออะไรครับโมเดอร์นานะฮะส่วนวัคซีนที่อยู่ในข่ายของรัฐบาลตอนนี้ก็คือซีโนแวคนะฮะไฟเซอร์ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งคุณสุพันธ์ก็พูดชัดเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยปลดล็อกการจัดหาวัคซีนทางเลือกและที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันเป็นปัญหาคอขวดหมดแล้วนะครับทั้งที่ภาคเอกชนเขาพร้อมจะดูแลค่าใช้จ่ายของเขาเองคือเขาก็มีเงินนะแล้วเขาพร้อมจะซื้อแล้วเขาก็พร้อมจะซื้อมาให้กับลูกจ้างนะผู้บริหารของเขาด้วยแต่มันติดปัญหากับขั้นตอนที่เข้มงวดขณะที่หลายประเทศตอนนี้นำเข้ากันเองได้จนมีปริมาณมากมายเลยแล้วบางประเทศโทษนะครับเหลือทิ้งเหตุที่เหลือทิ้งเพราะหนึ่ง การตอบรับกับการฉีดวัคซีนในแต่ละประเทศนั้นๆอาจจะไม่เป็นไปตามที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้เพราะว่ามีแนวคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นบางคนก็ไม่อยากฉีดวัคซีนครับนะฮะสอง วัคซีนที่เข้ามาเยอะเมื่อฉีดล่าช้าก็จะเกิดขึ้นจากการที่คนมีมุมมองทัศนคติไม่อยากรับการฉีดวัคซีนก็จะเหลือบานเบิกเมื่อเหลือบานเบิกไม่ได้ฉีดวันสิ้นอายุเข้ามาใกล้มากขึ้นก็ต้องทิ้งเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นกับหลายๆประเทศที่ผ่านมาเช่นก่อนหน้านี้ฮ่องกงก็เคยมีข่าวว่าต้องทิ้งไฟเซอร์หรือแม้อิสราเอลตอนนี้เขาฉีดจนเขาเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ระดับหนึ่งแล้วไอ้ที่เหลือทำไงล่ะก็ต้องบริจาคไปที่เกาหลีใต้เกาหลีใต้บอกไงก็เอา 700,000 โดสก็เอาใกล้หมดอายุก็ต้องเอาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ มุมมองของคุณสุพันธ์มงคลสุธีซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกมาตลอดเวลาว่าใช่ในแต่ละการระบาดแต่ละรอบและในแต่ละรอบที่มีการใช้มาตรการควบคุมรักษาระยะห่างปิดล็อกไม่ว่าจะกึ่งล็อกหรือปิดสมบูรณ์แบบก็แล้วแต่มันย่อมมีคนเจ็บทั้งนั้นครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก SME อย่างที่เราทราบกันดีเช่นปิดร้านอาหารนะให้สั่งกลับบ้านห้ามนั่งทานในร้านนะครับอุตสาหกรรมประเภทเครื่องดื่มคนกลางคืนหายเวียบหมดต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าพอมาถึงจุดนี้มันกลายเป็นว่า พอมองอีก6เดือนข้างหน้าจะให้ได้เป้า 70% เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เทียบกับจำนวนวัคซีนต่อวันที่ต้องทำให้ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่วัคซีนที่กำลังส่งมาก็ยังไม่เข้าสักทีในขณะเดียวกันวัคซีนทางเลือกของเอกชนก็อยากจะได้ยอดจองมาอย่างโมเดอร์นามา9ล้านอย่างนี้อย่างไม่เป็นทางการนะครับแล้ววันนี้ก็มีอีกหลายโรงพยาบาลที่เปิดจองโมเดอร์นาด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นยอดจองโมเดอร์นาอย่างไม่เป็นทางการ จะต้องเกิน 10 ล้านโดสอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนกำลังมองในทิศทางที่ต่างกันแล้วซึ่งเอกชนอย่างเช่นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็มองว่าควรจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อวัคซีนให้เพิ่มมากขึ้นได้แล้วครับแล้วก็เร่งการเข้าวัคซีนเข้ามาในไทยมากขึ้นเพื่อทำให้การฉีดเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ นะฮะก็เลยมาเป็นเรื่องของประเด็นนี้ที่น่าสนใจถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับนะฮะท่านผู้ชมคิดว่า งั้นคำถามนี้ก็น่าสนใจเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับนะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับในการที่ หยุด นโยบายแจกเงินเยียวยาและเอาเงินนั้นไปทุ่มซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนถามท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะ ที่จะบอกว่าให้หยุดทุ่มเงิน นะไปเยียวยาโครงการต่างๆและเอาเงินนั้นเนี่ยนะครับมาซื้อวัคซีนเร่งซื้อวัคซีนเข้ามาฉีดให้กับประชาชนในประเทศดีกว่าส่งเข้ามาครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะฮะนี่เป็นแนวคิดที่เปิดขึ้นมาประเด็นโดยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณสุพันธ์มงคลสุธีนะครับบอกว่าตอนนี้นะฮะหยุดการแจกเงินโครงการต่างๆเถอะและเอาเงินเนี่ยไปซื้อวัคซีนเข้ามาฉีดให้กับคนไทยให้เร็วที่สุดให้มันเข้าเป้ากับการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ 70% ของจำนวนประชากรก็คือต้องฉีดได้ 49-50 ล้านคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านคือหยุดแจกเงินเลยและเอาไอ้เงินที่กำลังจะแจกเนี่ยนะฮะหยุดเลยแล้วไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดนะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งกันเข้ามาครับขอคอมเมนต์เหตุผลด้วยนะฮะเห็นด้วยเพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไรนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ออกมาร้อนที่ร้อนเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นเอกชนนี่นะครับที่ออกมาสวนแนวคิดกับทางด้านของภาครัฐเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้นะฮะงั้นท่านผู้ชมคิดยังไงครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะ หยุดแจกเงินได้แล้วครับและเอาเงินเนี่ยมาซื้อวัคซีนเพื่อที่จะนำวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนในประเทศให้ได้เร็วให้ได้มากที่สุดให้เข้าเป้า ภูมิคุ้มกันหมู่ 70% ภายในสิ้นปีนี้เพราะตอนนี้กลายเป็นว่ามันช้าซะแล้วครับและมันอาจจะล่าช้าไปไกลแล้วนะฮะส่งกันเข้ามานะครับท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นดังกล่าวนะครับ